POP และ PFAS สารพิษตกค้างรั่วไหลเมื่อไหร่อยู่ในสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตอีกยาวสองสารเคมีสำคัญที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสารพิษตกค้างที่หากรั่วไหลแล้วจะกำจัดยากสะสมในสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตยาวนานนั่นก็คือ POPs และ PFAS ความรุนแรงของมันทำให้ทั่วโลกเนี่ยถึงกับต้องตั้งข้อตกลงจำกัดและกำจัดการใช้ POP หรือสารมลพิษตกค้างยาวนานเป็นสารที่ถูกนำมาใช้ทางเกษตรกรรมในการกำจัดศัตรูพืชและสัตว์ค่ะ หากเกิดการรั่วไหลของสารพิษตัวนี้เนี่ยก็จะตกค้างในธรรมชาติแล้วก็สะสมในสิ่งมีชีวิตยาวนาน ส่งผลกระทบต่อความปกติของทารกแรกเกิดค่ะ ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบสืบพันธุ์ในสัตว์น้ำแล้วก็เป็นสารก่อมะเร็งที่อันตรายค่ะ ในส่วนของ PFAS นะคะก็เป็นกลุ่มของสารเคมีอินทรีย์ที่ประกอบไปด้วยสารหลายพันชนิดค่ะ ทนทานต่อการย่อยสลายทางเคมี ความทนทานนี้นะคะทำให้ PFAS เนี่ยถูกเรียกว่าสารเคมีตลอดกาลเนื่องจากพวกมันเนี่ยสามารถคงอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้เป็นเวลานาน ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพหลายประการนะคะ เช่นก่อให้เกิดโรคมะเร็ง ความเสียหายของตับ โรคไทรอยด์แล้วก็ภาวะมีบุตรยากค่ะ แล้วการรั่วไหลของ POPs นะคะและ PFAS เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร การรั่วไหลของสารทั้งสองชนิดนี้นะคะ มีแหล่งที่มาหรือสาเหตุแหล่งอยู่สี่อย่างดังนี้ หนึ่ง. โรงงานอุตสาหกรรม สอง. การกำจัดของเสียที่ไม่เหมาะสม สาม. อุปกรณ์เก่าหรือโบราณ และ สี่. โฟมดับเพลิงเก่า
YOLOGREENNEWS.